เดี๋ยว
สวัสดีครับนี่ลุงดำพามาดูเงาะ
ห้า เดี๋ยวผมมาซื้อเต็นท์ห้องไว้บนในนี้แล้ว
เงาะทองผาภูมินะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านอู่ล่องนะครับนี่ทองผาภูมิ
ก็ไอ้ผม
แต่แม่น้ำนี่เย็นมากๆลุงดำลงไปอาบแล้ว อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่ อยู่อู่ล่องนะครับ นี่ลุงดำก็มาดู นี่ครับลุงดำชอบก็คือเงาะนะครับ เงาะตอนนี้เขาเรียกว่าเงาะทองผาภูมินะครับกำลังติดลูก นะครับนี่ เขาก็มีการแต่งลูกแต่งอะไร แล้วก็ดูนี่เขาติดลูกอย่างนะครับนี่ เงาะทองผาภูมิครับ นี่ครับ แม่น้ำนี่ก็ไม่เขาเรียกแม่น้ำ มาถึงนี่ก็แม่น้ำอู่ล่อง แต่จริงๆมาจากเขาเรียกว่าเซิงกะเวียพม่า นะเขาเล่ามาอย่างนั้น ไหลมานี่ผ่านมานี่ก็ลงไปนู่นนะครับ ลงไปน้ำไหล นะครับ แต่บ้านเราแต่ก่อนนี้ก็ เมืองกาญก็ปลูก ปลูกทุเรียนไม่ได้ อย่างนี้ก็ปลูกได้ลูกใหญ่แล้ว เขาเรียกว่าทุเรียนทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เขตติดต่อพม่าฝั่งนี้ นะครับ นี่ภูเขา โอ้โหมาแล้ววันนี้นะ อันตรายที่สุดก็คือยุงยุงตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ กัดตัวใหญ่ๆเลยนะครับตอนนี้ก็ต้นทุเรียนเต็มเลย นะนี่ออกลูกนี่หลายปีแล้ว นี่นะครับนี่ เห็นนี่ลูกเล็กๆนี่ ดอกเดียวเป็นทุเรียน เออเป็นเงาะ แต่ต้นทุเรียนก็อยู่ฝั่ง ทุเรียนด้วย ทุเรียนแล้วก็มีเงาะด้วยนะครับ นี่ขึ้นมาอยู่ นี่ตรงนี้ ลูกเงาะทั้งนั้นเลย นี่มาเนี่ย เห็นไหมลูกเงาะ โอ้โห นี่ผมดูมดแดง มดแดง มดแดงอยู่เฮ้ยมดแดงเฮ้ย โอ้โหมดแดงที่ต้น มดแดงต้นอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ มดแดง <laughs> แต่ผมไม่กลัวมดแดง มีไข่ด้วย มีมดแดงนะ ที่มีมีมดแดงก็ดีอย่างนึง เขาเรียกว่าปลอดยาฆ่า ถ้าเขาฉีดยาฆ่าสังเกตนะมดแดงจะไม่มี ครับฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าอะไร แต่มดแดงก็ดีอย่างหนึ่งก็คือลักษณะว่า นี่กัดผมก็คือยักยักเนี่ย ที่อย่างหนึ่งก็คือมันจะกินเพี้ยกินอะไร กินแมลงที่มาเกาะ นะเขาเรียกว่า มดแดงปราบศัตรูต้นเงาะนะครับต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน อันนี้เขาก็พึ่งพามดแดง แต่ตัวมดแดงส้มนี่ทำไมตัวเล็กอ่ะ ส้มเล็กมาก นี่ นี่มดแดงนี่มดแดงส้มนี่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แต่มดแดงส้มอยู่ที่แถวบ้านผมโคราชตัวเบลเลอร์นี่แต่ตัวมดแดงส้มนี่ ส้มตัวเล็กส้มตัวเล็กมากๆเลยส้มนี่ นะครับนี่ แต่ลุงดำก็ถูกใจเงาะนี่แหละ นี่ไงเนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับเขาเรียกว่า ใช้แมลงฆ่าแมลงฆ่าเพี้ยใช่ไหม หลักการเขาเรียกว่า ใช้แมลงฆ่าแมลงนะ ตอนนี้เอาแมลงมาปลูกต้นนี้ก็ไปกินเพี้ย ผลเงาะก็อยู่ครบ <laughs> แล้วเจอเพี้ยน้ำค้างเพี้ยแป้งเข้ามา ไอ้พวกมดแดงก็กินเพี้ยแป้ง นะครับ
นอนด้วยกันก็ได้
นี่เขามาอยู่ฝั่ง อยู่มา นี่ก็มาดูต้นเงาะนะครับนี่ช่วยจับเรียนประจำในสวนเงาะ มีรีสอร์ทมีเนาะ
ดำนอนเต็นท์ไหมจะกางให้
ฮะ
จะนอนรถไม่น่ารักเลยนะ
โอ้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
รอรถปวดหลัง
มาดูด้านนี้
ไม่ได้นอนยืดๆกับพื้นหญ้าเลยจะกางเต็นท์ให้
นี่ ยาวๆฝั่งนี้
สบาย
นี่ เงาะ เยอะ
แล้วอยู่ใกล้ๆกันด้วย
นี่ เดี๋ยว รถไอ้รถนอนผมก็จะใกล้จะเสร็จแล้ว รถซื้อรถนอนมาแล้ว
นอนใกล้จะเสร็จแล้ว
นี่
จะซื้อมาด้าไอ้มาด้ามาจะทำรถนอนรถลากไปเลย
นี่ดูเงาะแต่ละโอ้โหดกนะครับ ต้นเงาะต้นเงาะ ต้นเงาะต้นคันเก่าต้นนั้นเขาเรียกว่าต้นไม้โบราณ นะก่อนจะซื้อที่นี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ที่ต้นเงาะก็ปลูกหลายปีนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีต้นเงาะต้นทุเรียน ผสมกันนะครับนี่ทุเรียน พอทุเรียนก็เงาะเงาะก็ทุเรียน แต่ที่นี้เขาปลูกที่อู่ล่อนคือทองผาภูมิ เขาจะปลูกนี่ต้นเงาะ ต้นเงาะ เรามาดูที่ต้นทุเรียนนี่ต้นทุเรียน นี่ ต้นทุเรียน ที่ดูอย่างนี้เพราะอะไรความชื้นมันได้เงาะต้นนี้ที่ต้นทุเรียนต้นนี้ นี่ตรงๆขึ้นมาสูงต้นทุเรียน แล้วก็มีต้นเงาะต้นทุเรียนผสมกัน แล้วก็มีต้นหมากด้วย นะต้นหมากอยู่นี่ นี่ต้นหมากสูงเห็นใบไหม นั่นแหละต้นหมากที่เราอะไรเห็นต้นหมาก และอย่างหนึ่งก็คือว่าจะเป็นพืชสวนผสม นะครับการปลูกของเขานี่เราสังเกต จะมีร่องแดดนะครับ ห่างนี้แดดอยู่ข้างนี้ ปลูกต้นไม้ชิดตรงนี้เอาแดดส่องตรงนี้เข้าตรงนี้ เพื่อหนึ่งโอ้ดอกต้นไม้เก่าอยู่ตรงนั้น นะครับจะวางร่องแดด แดดส่องต้องมีแดดส่องการตกแต่งจะมีแดดส่อง ส่องทั่วต้นจะได้ ผลผลิตดี และดูอีกอย่างหนึ่งคือมังคุด มังคุดติดลูกเยอะเนี่ยมังคุดนะครับ มังคุดติดลูกเยอะเลย นะครับมี ต้นหมากต้นทุเรียนเออต้นทุเรียนต้นเงาะต้นมังคุดนะ ที่เขาปลูกใกล้ๆกัน นี่ นี่บางต้นก็ออกลูกแล้ว อันนี้ก็เริ่มออกลูกเห็นมังคุดไหม นี่เห็นมังคุดไหมนี่ เห็นไหมล่ะนี่ขยายให้ดู นี่ลูกมังคุดนี่ ตอนนี้ถ่ายทำประมาณ หกโมงเย็นแล้วนะครับสิบแปดนาฬิกา นะครับสิบแปดนาฬิกาพอดี นี่ต้นมังคุด แล้วก็ต้นเงาะ อันนี้ปลูกต้นเอานี่เป็นต้น ต้นพืชสวนครัวเขาเรียกว่ามะเขือ เขือพวง ครับแต่ละอย่าง นี่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างมาเนี่ย การตกแต่งคือเหมือนสวนแบบว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับนี่ มาพักผ่อนหย่อนใจมาดูนะครับนี่ก็ต้น เงาะนะครับเงาะ มังคุดนะครับ เงาะมังคุดเต็มเลยนะครับนี่ เป็นแถวแถวแล้วเงาะมังคุดเปลี่ยนกันมานะครับเปลี่ยนเป็นแบบมังเงาะมั่งมังคุดมั่ง นะครับอยู่นี่ นี่ก็มังคุด นะเงาะมังคุดทุเรียน แล้วก็ต้นที่ เขาเรียกว่าต้นต้นหมาก หมากต้นสูงหมากเล็ก สิ่งสำคัญที่เราจะปลูกอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องมีความชื้นสัมผัสนะ ความชื้นสัมผัสก็คือว่า ตรงนี้ชื้นได้ขนาดไหน ความเย็นได้ขนาดไหนพอความชื้นสัมผัสได้ขนาดนู้นขนาดนี้ เราก็จะปลูกต้นไม้พวกนี้ได้เพราะพวกเงาะพวกไอ้ทุเรียนนี่ต้องใช้ความชื้นเยอะ แล้วต้องมีน้ำลด อย่าง พอเพียงนะ ดูต้นไม้ต้นนี้ที่เราดูไปนะ ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนี้นะ เนี่ย มีเถาวัลย์มีเฟิร์มมีอะไรติดเต็มเลยนะครับเพราะอากาศมันเย็นได้ นะครับถึงไม่มีฝนตกอากาศเย็นได้ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าที่ลุงดำผ่านมาจากกี้เขาเรียก หมู่บ้านสามฤดู เขาบอกว่ามีหนาวฝนตกอะไรทุกอย่างแล้วมั้ง แต่นี่มันอากาศชื้นมากและเย็นมาก อากาศเย็นมาก ตรงไหนที่มีอากาศเย็นอย่างนี้ปลูกทุเรียนได้ บางทีเขาใหญ่ก็ปลูกได้เหมือนกัน เพราะมันมีความชื้นสัมผัสนะ สัมผัสหรือสัมผัส อากาศเย็นปลูกเยอะแยะเลย แงนดูเงาะเนี่ยลุงดำชอบเงาะเนี่ย ลูกเล็กๆกำลังออกเต็มเลยนะครับนี่ อากาศเย็นเขาว่ารีสอร์ท รีสอร์ทที่อู่ล่องทองผาภูมิ นะครับมีทุเรียนมีเงาะ แล้วก็มีทุเรียนทองผาภูมิด้วย ที่เอามาปลูก ที่เขาโฆษณาว่าลูกใหญ่แล้วก็ร่อนดีนั่นแหละ นั่นแหละ นะครับตอนนี้ก็ คนมาท่องเที่ยวมีห้องน้ำมีอะไร ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง นะครับซึ่งเศรษฐกิจที่เราจับตามองก็คือเงาะ มังคุดทุเรียนนะครับ แต่ทุเรียนนี่ ใครมีที่ก็ปลูกไว้ แต่ต้องปลูกไว้ที่มันออกลูกได้ด้วยนะ ถ้าปลูกเฉยๆมีต้นก็ไม่ไหวนะ คือลักษณะทุเรียนผมเห็นปีไหนที่ ทุเรียนโลละยี่สิบนะ <laughs> อย่างนั้นแหละน่าสนใจ นะครับแต่ประเทศไทยน่าจะปลูกทุเรียนทั้งประเทศ มันจะได้โลละสิบบาทยี่สิบบาท จะได้กินกัน ตอนนี้ขนาดถูกที่สุดตอนนี้ก็ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบนะครับช่างทั้งเปลือกนะครับ ถ้าช่างเป็นภูก็โอ้โหแกะมาแล้วก็สามร้อย ชิ้นละสามร้อยห้าร้อย แต่ข้าวยากหมากแพงตรงนี้ก็ กินไม่ลงนะครับตอนนี้ กินลงกับคนรวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ มาดู นี่เงาะลูกเล็กๆเห็นไหม ได้ดูลูกเงาะก่อน นี่ นี่เงาะลูกเล็กๆเห็นเขียวๆนะลูกเงาะทั้งนั้นนะครับนี่ เงาะเต็มเลย นะครับ เงาะเต็มเลยแต่ละอย่าง ลูกนี่ให้ดูดูลูกเงาะ เงาะเต็มขึ้นมาฝั่งนี้ โอ้โหไม่จะขึ้นเลย ออกมานี่ ลูกเงาะเขียวๆเต็มเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะออกลูกได้เยอะ ให้ลูกที่กำลังรัดที่ปลายผลก็เยอะนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเยอะๆเขาจะมีการแต่ง แต่งก็คือให้เงาะมันอยู่พอประมาณและอาหารสมบูรณ์และเงาะจะลูกใหญ่มาก นะครับ แค่นี้ครับนี่ลุงดำมาที่อู่ล่องทองผาภูมิ นะครับสวัสดีครับ